ครับในกรณีที่ ร้านเรานะครับเป็นร้านที่อยู่ใน จับคู่ธุรกิจหรือ เป็นสินค้าเกษตรแปรรูป นะครับ หรือว่าสารพัดสารพันนะครับ ตามโปรไฟล์ร้านที่เราตั้งไว้นะครับ ตรงเมนูนะครับ จะมีเพิ่มมานะครับก็คือ 1ให้ทำสต็อกครับ อยู่ด้านอันแรกนะครับด้านบนสุดจะเขียนว่าทำสต็อกเปรียบเสมือนว่าเราสามารถตั้งจำนวนสินค้าได้ว่า เรามีสินค้าชนิดนี้เท่านี้ นะครับว่าจำนวนเท่าไหร่ วัน ขายวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเช่น วันที่จะส่ง 0411/2021 นะครับวันที่สิ้นสุด การจัดส่ง 0511/2501 นี่คือหมายถึงว่าในช่วงเวลาในระยะเวลา2วันนี้ครับเราจะมีของ ที่สามารถจะส่งให้ลูกค้าได้ครับ100ชิ้นนะครับ แต่ถ้าใครมีเยอะกว่านั้นก็ใส่สามารถแก้ไขได้นะครับ ตรงยอดจองสต็อกนี่หมายถึงว่าถ้ามีลูกค้าครับ สั่งซื้อเข้ามาแล้วครับก็จะบอกว่ามีจำนวนเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ ท่าน ถ้าร้านใดนะครับเป็น สินค้าจับคู่ธุรกิจนะครับให้กดเปิดตรงปุ่มนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการถ้าเราไม่เปิดนะครับมันจะ สินค้านี้ก็จะไม่เอาไปแสดงในไอคอนเมนูจับคู่ธุรกิจนะครับ ของสินค้าก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไป EP ต่อไปนะครับผมก็จะ มาสอนวิธีการ ดูทางด้านรายละเอียดของข้อมูลร้านค้านะครับ